เอ้ย สวัสดี สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมากับผมอีกแล้วนะ ไม่ต้องแปลกวันนี้จะมารีวิวน้องดาร์คมิสตี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปดูความสามารถคร่าวๆมันก่อนนะไม่เอากลับนะครับ ก็ ความสามารถมันเนี่ยผมมองว่า ก็ดีกว่าตัวเก่า นิดหน่อย ตัวเก่าเนี่ยคือเปอร์เซ็นต์มันน้อยใช่ไหมแต่คือตัวใหม่เปอร์เซ็นต์มันอยู่ที่ เมื่อจบ turn 75% นะครับ ก็คือย้ายแถวแล้วก็เมื่อทอยเต่าเนี่ย 75 เลยนะ ทำลายเมืองนะครับ แล้วก็มี ตัวของ เหมือนเดิมครับ ยกเว้นค่าผ่านทาง 35% แต่ว่าตัวมิตตี้ไม่มีเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับ 35% แล้วก็ย้ายไปยังพื้นที่ว่างที่ใกล้ที่สุดในแถวนะครับ แล้วก็มีชาร์จโล่แค่นั้นเองเพื่อนๆไม่มีอะไรเลย นะ แต่ตัวเก่าเนี่ยมันตกเมืองแล้วยกเลิก ถ้ายกเลิกติดมันติดเงินได้คูณ3ด้วย เดี๋ยวผมไปดูกัน นี่ติดเงินได้เงินคูณ3นะครับ แต่ก็ไม่มีชาร์จโล่แค่นั้นเอง คือมันก็แลกกับชาร์จโล่มานะ ผมว่ามันก็ดี เปอร์เซ็นต์ก็มากกว่าเยอะมากครับ ส่วนตัวมิตตี้ครับ เป็นตัวละครสาย victory นะครับ ที่ ผมมองเลยว่ามันเก่ง นิดนิดหน่อยหน่อยๆ ไม่เชิงว่าเก่งมาก ก็ยังสู้พวก ตัวละคร meta อย่างดาร์คซิดไม่ได้นะครับ เพราะนั้นเป็นตัว victory ที่ ในมุมมองผมมันเก่งแต่ว่าไม่สุดนะครับดาร์คมิสตี้นะครับผมก็ปะ เราไปรีวิวกันเลย นะครับ แน่นอนครับเราเจอกับตัวอะไร ขอให้เจอตัวละครดีๆครับ จะได้รีวิวไม่แพ้นะ ผมบอกเลยว่าตัวละครมิสตี้ใครที่ปิดแล้วไม่ต้องเสียใจนะ คือตัวมันเก่งมาก แต่ผมแนะนำผู้เล่นใหม่ จริงๆไม่ต้องหาหรอก คือตัวละครมันไม่
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ได้โอขนาดนั้น มันเป็นตัวละครที่ต้องใช้จี้ support เยอะมากเลยนะ ตัวละครของตัวดาร์คมิสตี้นะในมุมมองผมเลย โอเค เราจะเนี่ยครับทำลายผลกระทบไปเราดูจะเอาอะไรมา 12จ้ายาวๆ10ได้ครับ <coughs> โอเคครับนี่ชาร์จโลกแล้ว ชาร์จโลกมันเยอะนะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
วัน 12 เราแล้วลูก เอ้ย โอ้โหจะ10ทำไมแล้ว อ๋อ จะเล่นอันนี้แล้วลูก มาครับ
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
เดี๋ยว โอเคครับผมมา
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ถือว่าใช้ได้นะ มิสตี้ เด็ดไป
11
เด็ดครับผม วันนี้กูมาเต็มที่เลย อ่ะ กูมานี่แล้วกัน นี่ครับความสามารถออกบ่อยนะ
Double
ถือว่าโอเคนะ แต่ผมว่าเป็นลองเป็นแฟน teleport ดู เดี๋ยวลองเปลี่ยนเซตข้างหน้า โอ้โหเฮียมันรู้มากจัดเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห ไม่ก็โหดเกินอ่ะ มาใช่อะไรวะ อันวิ่งเลย เฮ้ยแมวนาเพื่อน
11
ขออภัยครับด้วยความโศกโครกของผมด้วย
เสี่ยงดวง
ไม่ดับโอเค
ตาฉันแล้ว
คือผมไม่รู้ว่าผมจะใส่เจ็ตมาดีหรือเปล่านะในความคิดนะเจ็ตมันดูมัน ก็ดีว่ะใส่เจ็ตมา เนี่ย
7
แต่ยกเลิกออกนี่ชนะเลยนะโอ
ใช้การป้องกั้นนะ
ไม่ออก
ไม่นะ
เน็ตผมช้าเหรอ
ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
ไปครับชนะแล้ว
มาถึงสายรุ้ง
ถ้าเขายกผมเงินหมดนี่ฮาเลยนะเพื่อน
Double 12
เบอร์12มา
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมไม่มี โดนราชาบริจาคไงมันก๊อป 45% เลยนะแต่ว่าเดี๋ยวโดนในประเทศก็จะเข้าแล้วคือของมันต้องมีนะโดนในประเทศใครที่อยากได้นี่คือของมันต้องมีนะ ผมแนะนำเลย
9
โอ้ว้าวไปก้าวซะแล้วเหรอหลบเลื่อน ว่าเขากันเราครับ
ตาฉันแล้วที่เป้าหมาย
ยกดักเขาก่อนครับ เนี่ยเห็นไหมตัวละครมันไม่ได้มีฟีเจอร์อะไรที่มันดูน่าสนใจมากนะครับดาร์บิตี้มันพอโอ้โห
2
แล้วเขาตัดเราครับไม่เป็นไร มันก็เป็นตัวละครที่ก็เล่นได้
10
ผมย้ำเลยว่าก็เล่นได้
มาถึงสายรุ้ง
แต่ว่าไม่ได้แบบว้าว เวิร์อะไรถึงขนาดนั้นคือผมที่ผมหาเนี่ยคือมันเป็นความชอบส่วนตัวไง ก็เลย
ตาฉันแล้ว
ว่าจะหาไว้สักหน่อยตัวมันจ้าบเด
10
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
ใช้การป้องกันนะ
นี่ผมยังไม่เห็นบ้อง ยกเลิกก็เป็นทางออกเลยเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรามานี่ก่อน
ตาฉันแล้ว
โอ้ยขัดจมูก เบอร์12ครับ
Double 10
เบอร์10ก็ดีโอ้ทำลายก็ไม่ออก
เลือกพื้นที่ที่จะอวยพร
ตาฉันแล้ว
นี่ออก
จ้า
นี่ผมซื้อนี่ผมปิดจริงหรือเปล่าเนี่ย
Double 12
ตลกตัวเองกันได้ออกแล้วอะไรครับเราเล่นแบบปั่นๆเข้าไปครับจะได้หัวร้อน
ตาฉันแล้ว
หัวร้อนตามๆกันนะครับ โอเคผมเบอร์12ก่อน
Double 12
กะเอาออกคุกมาครับแล้วก็เบอร์12รอบหนึ่ง
ตาฉันแล้ว 9
เก่าก็ได้ โอ้ไม่ทำลายเลยอ่ะ ย้ายไปนี่ก็ได้ครับ เป็นไง แต่ตัวมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือผมชอบนะตัวของมิสตี้ข้อดีของมันคือมันสามารถแบบ
ตาฉันแล้ว
กะระยะทอยได้สมมติว่าเราเนี่ยเห็นไหมสมมติเราจะจบวิกช่องนี้ปุ๊บเราก็ย้ายไปช่องหลังเพื่อเราที่จะทอยช่องหน้าได้เห็นไหม เนี่ยคือผมชอบมิสไตล์ตัวดักมิสตี้คือเนี่ยตัวมันพิเศษแล้วก็ทำลายเมืองจบแล้วฮะไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวผมลองอีกเซตหนึ่งก็จะลองอีกเซตหนึ่งเลย
ลงทุน
คือ ใจเลือกกิจกรรมมันอะคือเนี่ยเปิด200เนี่ยตัวเนี้ยไอ้ดอกไม้หายากครับผมทำแล้วแล้วก็ ถ้าให้เลือกนะผมระหว่าง Golden Maya Golden Maya มีอะไรครับก็มีตัวของแป้น คล้ายๆแบบเนี่ยเห็นไหมเป็นแป้นของแบบ พูดยังไงดีเพื่อนๆของแป้นเลดมอนเตอร์แล้วก็ไม่มีอะไรครับเมื่อตกมุมมีโอกาสเคลื่อนย้าย และชาร์จโล่ 65% คือผมมองว่ามันเก่งนะ ถือว่าดีแต่ว่ายังธรรมดาไปหน่อยนึงส่วนตัวผมว่าเฉยๆมองว่าเฉยๆนิดนึงแต่ก็ดีอ่ะมัน มีแปนแล้วก็มีย้ายในตัวด้วยนะครับ คือผมก็มองว่าดีอยู่นะก็ ถ้าแต่ว่าข้อเสียของตัวดังไม่อามันมียังไงคือ มันจะข้อเสียมันง่ายๆครับถ้าโดนดักโดนจุดสตาร์ทเนี่ยนะครับทุยไอ้ห่าเอ้ยกูพูดผิดอีกแล้วถ้าโดนดัก จุดสตาร์ทเนี่ยขามันจะตายไง เนี่ยข้อเสียมันนะครับง่ายๆเลย อ่ะเรามาเปลี่ยนเซตกัน เปลี่ยนครับเปลี่ยนง่ายๆเลยครับไม่ต้องอะไรมากเปลี่ยนกันเทละใส่ไป คือผมไม่มี jetpack โลต้องใส่นี่ไป อ่ะเรามาดูเซตนี้กันกับเซตเมื่อกี้อันไหนวะก็เมื่อกี้ผมเจอตัวละครไม่โหดไง แต่ถ้าเจอตัวละครโหดเนี่ยเราก็เล่นไม่ได้แค่นั้นเองครับอันนี้เรามารีวิวในด่านเบิร์ดแลนด์ เพราะว่ามันเป็นด่านใหม่เราจะดูว่า ถ้าเราไปเจอตัวละครหนาๆเนี่ยมันจะสู้ได้หรือเปล่า แต่มองว่า มันธรรมดาว่ะคือ หาได้สำหรับสายสะสม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็น
แต่ ผมไม่แนะนำสำหรับสายที่แบบ
ยินดีต้อนรับสู่
และแบบเน้นโหดๆเน้น meta ผมไม่แนะนำให้ลงเพชรไปกับอีเวนต์นี้มัน
แลนด์สร้างเมืองใหญ่
ค่อนข้างที่จะไม่ดีอ่ะ ผมพูดเลยว่าไม่ดี
4
ไม่ดีเวนนี้ข้ามได้ข้ามนะครับแต่ผมที่ปิดมาคืออยากรีวิว
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
นะครับแต่เจ้าไม่ อีเวนต์ที่แล้วผมไม่ทำไม่ได้ออกมารีวิวคือผมพูดง่ายๆเลยคือผมไม่มีเวลาครับก็เลยสามารถไม่ใช่สามารถผมก็เลยขออนุญาตเว้นนิดหนึ่งนะครับโอเคมาเขาไม่มีการสร้าง ด่าน4เลยครับ
4 ขึ้นรถไฟใต้ดิน สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่มีอะไรครับเล่นไปเลยครับ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ตัวละครมันไม่มีอะไรมากครับสร้างรอแปลนอย่างเดียว
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค 2
ตัวละครมันรอแปลนสร้างครับตัวมัน
ตาฉันแล้ว
ไป3ครับ
7
โหออก7เลยเหรอเฮ้ยเพื่อน
สร้างแลนด์มาร์ค ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ไม่มีอะไรครับ เนี่ยมีแค่นี้จริงๆมิสตี้ เนี่ยแล้วก็ไม่ออกด้วยคือถ้าไม่คือ skill มันมีแค่นี้จริงๆครับ skill 1ก็ มีแค่ skill 2 skill อันนี้ก็มี2 skill เหมือนกันแต่ ตัวมันมี4 skill แต่4 skill นี่มันดูไม่น่าโหดเลยอะเพื่อนผมก็ไม่เข้าใจว่ามันจะหาไปทำไมนะน้องมิสตี้ แต่ว่าอยากหาเฉยอย่าออกนะเพื่อน
เย้
แบนโอ้โหแบนออกแล้วอ่ะทำไมต้องมาอวยตัวละครแบบนี้ด้วย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เรามาดู
10
เรามาดูยกเว้นข้ามทางแต่มัน
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ควบกับ jetpack โล่
ไม่
ออกแล้วครับผม
เมืองที่จะโจมตีเลย
อันนี้ออกแล้วก็สามารถยกเว้นข้ามทางและยัดเคลื่อนย้ายได้แถว เฮ้ยออกแล้วเว้ย
ตาฉันแล้ว
พูดเป็นเล่นไปนะ พูดเป็นเล่นไป
10
อย่าดูถูกมันนะเพื่อนๆเรามันเก่งนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อาจจะฟุกก็ได้เดี๋ยวเอาอีกรอบหนึ่ง
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ลอง 9ครับ อาจจะฟุกก็ได้
ไม่นะ
เฮ้ยโอ้โห ไม่ออก ทับกับเจ็ตแพ็กโลป่ะวะ โอ้ยคัดจมูก ขออภัยนะครับช่วงนี้ผมเป็นไข้บ่อยนะครับ ไม่ได้ติดโควิด -19 หรือแต่อย่างใดนะแต่
ขยายสองแท่ง
ไปไข้บ่อยอ่ะ
2
ก็จะสบายสู้ได้
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
อ้าวที่กดผิดก็ต้องกดช่องหน้าดิ4ก็ได้ครับ5เลยเหรอกล่าววิกเนียนๆเลยนะเพื่อนๆถ้าไม่มากันอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เราลองขยับคันค่าบรรทัดอีกรอบหนึ่ง
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
เพื่อมันจะ เอ้ยโอ้โหเราก็ออกไอ้ห่าเจ็ตแพ็กโลเวน คุณหลอกดาวอ่ะ ไป เฮ้ยแมวนะฮะเพื่อน ในทับแบบตีไม่ได้นะ เบิ้ล2ออกได้ก็จบ
ตาฉันแล้ว
ไว้นาเดียโอถาวรเบิ้ล2ครับ
double สอง
<coughs> ถ้าเป็น teleport ออกก็จบแค่นั้นเองครับไม่ยาก
สร้างแลนด์มาร์ค
เราลองอีกรอบเผื่อมันฟลุก
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ใช่ป่ะ
ไม่นะ
โอ้ไม่ออกเลยมันสลับกันออกอะเนี่ย โอเคครับ ง่ายๆ ไม่มีอะไรเลยตัวละคร แค่เนี้ย โอ้แล้วกูจะปิดมาทำไมวะเนี่ย ปิดให้มันเปลืองเพชรอะแต่ปิดน้อยครับปิดแค่ 4,000 เพชร เห็นผมอย่างนี้คือผมมีแค่ 5,000 กว่าๆนะแล้วก็รับจากล็อกอินตอนแรกผมกดไป 3,000 กว่าไม่ออกเลย 3,000 ได้มั้งไม่ออกแล้วก็มากดอีกมาตอนเช้าปิดก็เลยมารีวิว นะ ไม่มีอะไรมากคือเว้นไหนอยากได้ก็ เอาเว้นไหนไม่อยากได้ก็ไม่เอาแต่อีเวนต์ก่อนหน้านั้นคือผมไม่มีเพชรไง เว้นเนี้ย โอ้ยขออภัยครับ อีเวนต์เนี้ย เอ้าผิดอัน นี่อีเวนต์เนี้ย ไม่มีเพชร คือของมันดีมากไงแต่ว่าเราไม่มีเพชรของมันดีนะใครมองว่าของไม่ดีดีนะ มองว่าดีมากครับ โอเคไว้เจอกันครับก็ผมไปแล้ว บ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับใครที่ดูคลิปวิดีโอ ครับเดี๋ยวผมมาดูอันดับก่อนอันดับ เฮ้ยไพ่ทาโร่อันดับ2เฮ้ยแปน teleport อันดับ3ว่ะ พูดไปเล่นไปของดีเลย มีโจรไม่มีรองเท้าโลไม่มีโรเลอร์ไม่มีชัดโลไม่มีของดีๆกูไม่เคยปิดกับเขาเลย <laughs> ตลก เฮ้ยอันนี้สวย สวยว่ะแผ่นคริสต์มาสสวยครับเป็น teleport เยอะเลย เนี่ยครับไม่มีอะไรก็ ว่าจะเจอกันคลิปหน้าว่าจะมารีวิวอะไร บ๊ายบายเจอกัน